เนี่ยเท่าคนเลยเนี่ย
เข้าดิเนี่ยคนยืนอยู่เนี่ย
แตกผ่านเบ้นะ
แตกได้ไงวะ ทั้งมันบินได้ทั้งมันเถอะเบสมันไม่ได้ balance
เออแม่งต่อ
ใช่เหรอวะเนี่ย
เล่นดีๆแล้วกัน โอ้โห โอ้โห
โอ้แรงที่ไหนไม่แรงเลย โอ้โห แรงเลยเว้ยท่าน
ไม่แรงรู้แล้ว
เออ
ได้ได้ฐานด้วยเนี่ย
รู้แล้ว
ทานแล้ว
โอ้ยร้อน รู้แล้ว
ตัวไหนต้องตั้ง speed ไหมลงตั้ง speed ไหม
บอกต้อง
เป็นเท่าไหร่วะ
ตั้ง speed ไหม ตั้ง speed ไหมตั้ง speed ไหม
เออ
ตั้ง speed ไหมตั้ง speed ไหมไม่ใช่ speed ไม่ใช่
ขึ้นมาให้